ยังใช้ลูกไก่ห้าดาวด้วย
แล้วผมใช้ลูกไก่ห้าดาวชื่อที่พี่เป็นคนแฮกรหัสเนี่ย อ๋อคือเอาจริงๆแล้วเนี่ย ผมก็หาคนตัดใหม่ไว้อยู่นะ
ปาดซ้ายเพื่อหวังผล มาดิ ก็มาดิครับดีเมอร์โอ้โหหนึ่งหัวไปนะครับอืม
เว้ย
พี่บอกแล้วไงว่าเกมนี้มันต้องเป็นของพี่ วันนั้นเนี่ยผมนำดีเมอร์ไปสามหัวนะสักพักเนี่ยคือตีตื้นนะสามหัวใช่ไหมสามหนึ่งสามสองสามสามสามสี่เลยนะแล้วก็จากนั้นก็ชนะยาวๆเลยอุ้ย เฮ้ย <laughs> นั่นไงทุกคนทุกคนมันเอาจริงแล้ว
อะอะไรครับ
ก็สวัสดีทุกคนด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Insania Channel ครับเพื่อนๆวันนี้ครับผมก็อยู่กับฟุกนะครับผมเช่นเคยนะครับเพื่อนๆคือหลายๆคนเนี่ยนะครับผมก็ทราบเรื่องแล้วนะครับผมว่าผมเนี่ยหนึ่งหนึ่งแพ้อาจารย์ดีเมอร์เออแล้วผมเนี่ยก็ได้เอ่อรับปากกับน้องเขาไว้แล้วว่าพี่เนี่ยจะต้องถูกตัดขาดออกจากทีมงานของน้องดีมนะครับแต่ทีเนี้ยนะครับผม ก็ในคลิปล่าสุดของคลิปแถลงเนี่ยน้องดีมก็บอกว่าให้ผมเนี่ยมาหนึ่งหนึ่งกับเขาได้ซึ่งการที่หนึ่งหนึ่งกับเขาได้แสดงว่าผมเนี่ยอาจจะต่อรองกับน้องดีมว่าน้องดีมพี่เนี่ยขอหนึ่งหนึ่งเพื่อที่จะมากลับมาเป็นทีมงานดีเมอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับผมเพื่อนๆไม่รู้แหละว่าวันนี้ผมจะชนะดีเมอร์ไหมคือผมเนี่ยก็เพิ่งหัดเล่นใช่ไหมผมก็ยังไม่เก่งมากแต่ผมก็จะพยายามกลับมาเป็นทีมงานของ ดี เอ็ม อาร์ อีกครั้งหนึ่งให้ได้นะครับเพื่อนๆเพราะว่าผมเนี่ยนะครับผมผูกพันกับน้องๆเขามาไม่รู้จะจะพูดยังไงแล้วอะครับผมเพื่อนๆอย่างที่เพื่อนๆรู้กันดีเนี่ยผมเนี่ยโดนไล่ออกจากทีมงานใช่ไหมแล้วก็โดนแย่งคนที่ผมแอบปลื้มแอบชอบเนี่ยใน อี พี ก่อนเนี่ยนะครับผมโดนแย่งไปนะครับแต่วันเนี้ยผมจะไม่ได้มาขอน้องพลอยคืนนะครับผมผมจะมาขอเป็นทีมงานคืนก่อนแล้วผมเนี่ยค่อยหาวิธีเอาคืนดีเมอร์เพื่อที่จะเอาน้องพลอยสุดที่รักของผมเนี่ยกลับมานะครับผมเพื่อนๆโอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าแต่ก่อนจะไปดูนะครับฝากกดติดตามฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับผมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับผมสตรีมทุกวันที่เพจ Insania ที วี นะครับผมแล้วก็ลงคลิป YouTube ทุกวันนะครับผมอาทิตย์ละสองคลิปนะครับผมเพื่อนๆโอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ ยังครับเพื่อนๆโอเคถ้าไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยดีกว่าครับไปกันเลย
A few moments later.
โอเคครับเพื่อนๆครับตอนนี้นะครับผมก็ได้เข้ามารอน้องดีมอยู่ในเกมแล้วนะน้องดีมเขาก็อยู่ใน Discord แล้วด้วยนะครับผมแล้วก็อยู่ในเกมแล้วด้วยนะครับเดี๋ยวผมทักเอ้ยเดี๋ยวผมเข้าไปใน Discord น้องดีมกันก่อนเลยนะกันนะครับผมฮัลโหลได้ยินเราป่ะนายได้ยินเราไหม
ต้องว่าไงครับ
เออก็วันนี้ก็อย่างที่บอกกันนะครับก็ที่น้องดรีมให้เวลาพี่หนึ่งวันใช่ป่ะแต่พี่เนี่ยไม่อยากรอถึงหนึ่งวันน่ะคือพี่รู้ว่าพี่เนี่ยขั้นเทพพอที่จะแบบเอาชนะน้องดรีมได้คือครั้งก่อนเนี่ยพี่แค่พลาด ไปนิดนึงรอบเนี้ยพี่เนี่ยก็เลยจะมาขอท้าหนึ่งหนึ่งใหม่ครั้งนึงอ่ะแต่ว่า
อืม
แต่ว่าแต่ว่าพี่เนี่ยครั้งก่อนเนี่ยพี่โดนไล่ออกจากทีมงานใช่ไหมแล้วก็เสียคนที่พี่แอบชอบไปถูกปะแต่ทีเนี้ย
อืม ใช่ครับ
พี่เนี่ย ขออย่างเดียวก่อนละกันคือตอนเนี้ยพี่อยากมาเป็นทีมงานน้องอีกครั้งหนึ่งได้ปะ ส่วนคนที่พี่แอบชอบเนี่ยเดี๋ยวพี่เนี่ยค่อยแบบว่าหาทำอย่างอื่นละกัน
อ๋อ
อืมไม่ใช่ว่าพี่ไม่รักน้องพลอยนะแต่ว่าพี่เนี่ยนะครับของานก่อนละกันนะครับช่วงนี้
เอา อ๋อคือเอาจริงๆแล้วเนี่ย ผมก็หาคนตัดใหม่ไว้อยู่นะ
จริงเหรอ
ก็ดูดูไว้อยู่แต่ว่า แต่ว่าเห็นแก่พี่ที่อยู่กันมานานแล้วกันนะพี่ ผมจะให้พี่แก้มือแล้วกันวันนี้
เฮ้ย ถ้าพี่ชนะเองต้องให้พี่ได้เข้าไปอยู่ในทีมงานอีกครั้งนะ
อ่าได้พี่เข้ามาเลยมา
อ่ายังใช้ลูกไก่ห้าดาวด้วย
เออผมใช้ลูกไก่ห้าดาวชื่อที่พี่เป็นคนแฮกรหัสเนี่ย
พี่ไม่ได้แฮกเองก็เป็นคนเอารหัสมาให้พี่เล่น
เออนั่นแหละ
โอ้โถนี่เจ้าพี่นี่โดน
มันเขาเรียกว่ามันเป็นคอนเทนต์เนี่ยคอนเทนต์ clickbait มันจะเอา
อ่ามันเป็นคอนเทนต์ไง
clickbait อ่ะ
อ่าคลิกเวทเนี่ยกูโดนลุมเลยนะ
อ่ามามากดกดแรงมา
อ่า <coughs> รอบนี้พี่จะไม่ออมมือนะดรีมก็ห้ามออมมือให้พี่นะ
อ๋อได้เลยครับ
โอเคครับอืมอย่าออมมือนะอย่าออมมือนะอืม
ครับแล้วจะนับคะแนนยังไงดีอะครับหัวเหรอ
ครับผม ก็นับกันที่หัวเหมือนเดิมเลยเดี๋ยวดรีม
ไม่มีปัญหา
อืมแน่นอนน้องๆ เฮ้ย โอ้ โดนตัว
โอ้
โอ้ อะไรครับเนี่ย
มามามาอยู่ไหนอยู่ไหนครับอยู่ไหนครับเมื่อกี้ไม่นับนะเมื่อกี้ไม่นับนะ
อ่า
เออ ยังไงยังไง
โอ้ยโดนตัววะ
อืม
เฮ้ย ปาดซ้ายเพื่อหวังผลมาดิก็มาดิครับดรีมเมอร์โอ้โหหนึ่งหัวไปเลยครับอืม
เว้ย
พี่บอกแล้วไงว่าเกมนี้มันต้องเป็นของพี่ ถ้าไม่ติดโควิดนี่เจอกันแล้วเนี่ยถ้าไม่ติดโควิดเนี่ยเจอกันแล้วเนี่ย
จริงเปล่า
จริง
มา อืมอืมมามา มา
มาดิครับมาดิครับ อืมอืมโอ้
อ๋อ
เอาคืนครับ ผมเอาคืนคุณแล้ว ตือตือตือ โอ้หัวแตกเอาหัวแตกไปดีคร
เฮ้ยผัมผมว่าไม่ใช่ละผมว่าไม่ใช่ละ
บ อืมสามหัวแล้วครับน้องๆโอ้
เฮ้ย
ย โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย
อ๋อโทษที โทษทีครับโทษทีครับ
เอ้ย เอ้ยเปิดโปรแล้วเหรอครับเนี่ย
อ่าอะไรครับไม่ได้เปิดนะครับ
โอ้โหผมว่าโปรผมว่าโปรโปรชัวร์โปรแน่ๆ
เออลองโป้ยแกใกล้ลองโป้อีกแกโอ้
เอ้ย ผมไม่ใช่ไก่อะคุณเปล่าคุณเปล่าโอ้โห หัวเดียว
โอ้ยโอ้ยทำไมทำไมโอ้โหคุณสามหัวอะคุณโหดจังเลยอ่ะ
เอ้ย เดี๋ยวมันตามอีกว่าตอนนั้น วันนั้นกูก็นำวันไหน วันนั้นผมก็นำเขานะครับทุกคนวันนั้นเนี่ยผมนำดรีมเมอร์ไปสามหัวนะสักพักเนี่ยคือตีตื้นนะสามหัวใช่ไหมสามหนึ่งสามสองสามสามสามสี่เลยนะแล้วก็จากนั้นก็ชนะยาวๆเลยนะครับ อุ้ย เฮ้ย นั่นไงทุกคนทุกคนมันเอาจริงแล้ว
อะอะไรครับ ผมก็ยังไม่ได้เอาจริงเอ้ยไม่ใช่โอ้ยตอนนี้ครับผมเอาจริงแล้ว
โอ้ยจบแล้วไอ้ป่าแล้วทุกคนทุกคนมันเอาว่ะ
ผมก็บอกอยู่เอาจริงแล้วเอาจริงแล้วโอ้
สองหัวแล้วเนี่ยสองหัวแล้วเนี่ยทุกคน
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยคุณ ไม่นับทุกคนอันนี้ไม่นับครับอันนี้ไม่นับ เฮ้ย โอ้สามเท่าแล้วครับน้องๆ
อ่ะ
โอ้ย
มันจะเป็นยังไงต่อไปนะ
เอ้ ยมันจะต้องไม่เหมือนวันนั้นดิมันจะต้องไม่เหมือนวันนั้นวันนี้ผมต้องชนะดิ
อืม ผมถามก่อน
ว่าไงครับ
คุณคุณชอบคุณชอบคนนั้นจริงหรือเปล่า
ชอบจริงดิครับทำไมครับ
ถ้าคุณแพ้ตาเนี้ย ผมก็ขอของของคุณแล้วกัน
เอ้ยขอของอะไรครับคุณได้ไปอยู่แล้วตอนเนี้ย เดี๋ยวผมฝากไว้ก่อน
ไม่ จะไม่มีการแบบว่ามามาล้างคงล้างแค้นแล้วไงเข้าใจ
เอ้ยไม่ได้ดิไม่ได้ดิครับผมต้อง
เอ้ยแต่แต่คุณอืม
ผมต้องไม่ให้ดิถ้างั้นน่ะถ้างั้นผมต้องไม่ให้ดิครับ
เออคุณก็เอาจริงซะ
มาทุกคนผมเอาจริงแน่ๆ
อืมไป
อือหือ โอ้ลืมซื้อเกาะไอชิบหาย
ใช่เหรอ
<laughs>
ก็เล่นหัวจะเอาเกาะทำไม
เออใช่ไหม หัวแตกไปดิหัวแตกไปดิครับอืมจะเดินเข้ามาประชิดผมเหรออืมคุณหมิ่นเหรอคุณดูถูกผมเหรออืมผมเอาจริงอะนะ อีกแค่สองราวอ่ะเพื่อนๆโดนผมแน่ดีมโดนผมแน่ อุ้ย อุ้ย ห้าเท่าแล้วว่ะเฮ้ยอะไร
ก็เท่าก็เท่ากับว่าตอนนี้สี่หัวเท่าแล้วนะครับ
ใช่ใช่โอ้โห
อีกแค่สองวินเท่านั้นนะครับ
เกิน
ผมไม่รู้นะครับว่า เขาจะได้กลับมาเป็นทีมงานผมไหม
เฮ้ยต้องได้ดิวะนี่แหละทางตรงนี่แหละ
ความพยายามอาจจะไม่ถึงพอหรือเปล่า
โอ้โห เฮ้ย โอ้
อะไรครับเนี่ย คุณทำอะไร
โอ้โหคือตอนเนี้ยผมรีตัวเลือกอยู่สองช้อยทุกคน คือถ้าเขายิงหัวผมได้ในนัดนี้รอบเท่ากับว่าเขาเนี่ยแซงผมไปแล้วหนึ่งแต้ม แล้วคือรอบหน้าถ้าผมชนะ ถ้าเขาถ้าผมยิงหัวเขาเนี่ยแสดงว่าเสมอทุกคน ซึ่งเกมเนี้ยผมต้องห้ามให้เขาเนี่ยยิงหัวผมนะครับผม
ใช่ครับ
ใช่ คือถ้าเขายิงหัวผมเนี่ย โอกาสที่ผมจะกลับมา
แต่จะทำได้หรือเปล่านะ
มันมีเยอะ มันมีน้อยมากครับ โอกาสนั้น ผมจะพยายามครับ เพื่อคนคนนั้น เพื่อเลนโงคุ ยิงหัวเฮ้ย หัว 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 หัว
เฮ้ยผมแพ้
อ๋อ อืมโอ้มันฟุกเหลือเกินมันฟุกเหลือเกิน ราชา FreeFire ครับน้องๆ ก็ตามสัญญาครับน้องๆ น้องดรีมเมอร์ ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปน้องดรีมต้องส่งคลิปมาให้พี่เหมือนเดิมนะครับผมเพราะว่าวันนี้น้องเขาก็ไม่ได้ส่งมาให้ผมนะครับเพื่อนๆ
อ๋อมีคลิปครับมีมีเดี๋ยวส่งให้ตัดนะคะเพราะว่า
โอ้ โอ้มีคลิปด้วยเหรอครับ
ไหนๆก็ชนะแล้วก็รับสู่บ้าน ดี เอ็ม อาร์ แล้วกันครับ
<coughs> ก็ขอบคุณน้องดรีมมากๆเลยนะครับคือเอาตรงๆเนี่ยเพื่อนๆคงสงสัยว่าผมเนี่ยรู้จักกับดรีมเมอร์ได้ไงใช่ปะก็เดี๋ยวไว้ผมเป็นทำ คิว แอนด์ เอ แยกให้อีกทีหนึ่งแล้วกันคือผมเนี่ยตลอดช่องผมมาเลยไม่เคยทำ คิว แอนด์ เอ เลยนะก็เดี๋ยวไว้ผมเนี่ยจะลองทำ คิว แอนด์ เอ ดูนะครับผมเพื่อนๆโอเคถ้าเพื่อนๆอยากให้ผมเนี่ยทำ คิว แอนด์ เอ ใช่ไหมก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับผมด้านล่างนี้เลยนะครับผมเพื่อนๆก็นั่นแหละครับเพื่อนๆครับผมคือน้องดรีมเขาก็เป็นเอ่อบอสใหญ่ใจดีคนของของพี่คนหนึ่งอะครับน้องๆอืมนะครับผมแล้วก็ในอีกหลายๆคนในแก๊งหัวฟ้านะครับผมเพื่อนๆโอเคครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะก็ลงคลิป
อืม
FreeFire ตลอดเลยนะในช่อง YouTube ของผมนะครับผม InsaniaCH นะแล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามเพจ Insania เอ้ยแล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามเพจ ดีเจ DREAMERTH ด้วยนะครับผมเพื่อนๆนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายนะทุกคนนะบ๊ายบายนะครับผมบ๊ายบายนะบ๊ายบายครับทุกคน ไปแล้วครับ